尊敬的各位评委，大家好，我叫พัชรพร วราหะ我来自ทับทันอนุสรณ์学校的学生ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาร้องเพลง我和你ค่ะ ค่ะสำหรับความหมายของเพลงนี้นะคะก็คือสื่อถึงคนทั้งโลกนะคะ ที่ต่อให้เราจะต่างกันแค่ไหนเนี่ย เราก็สามารถสร้างมิตรภาพกันได้ค่ะ และสาเหตุที่เลือกเพลงนี้นะคะก็คือ ต่อให้เพลงนี้นะคะจะมีความหมายแล้วก็เนื้อเพลงที่อาจจะสั้นมากนะคะ แต่ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งค่ะ 谢谢。